แบบนี้ แม่เป็นแบบนี้นะ ให้เล่นเน้นตัวนี้นะ เป็นหยังปอคือบอกแม่ละเอียดแท้ เพราะว่าประสบการณ์เราที่เราซื้อหวยมานะคะ ที่ซื้อหวยมาแล้วถูกหวยเยอะ ดูสิ แม่ฟังคำบอกปอเนเดอร์เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้เราซื้อเลขเป็นง่ายขึ้น ซื้อเลขให้ถูกวิธี ซอฟงบเราให้มากที่สุดนะคะ ซอฟเฮ้าให้มากที่สุด ใครยังไม่เข้าไลน์เข้าไลน์เด้อเลขคัดหนูให้ในส่วนหนูให้ส่วนตัวคือเก่าผู้ใดเป็น FC หนูหนูก็ให้ส่วนตัวคือเก่านะคะ ผู้ใดเว้าดีเฮ็ดดีนำหนูก็ <laughs> หนูก็ให้คือเก่านะคะ หนูบ่เปลี่ยนเลขหนูให้ฟรีเบิดหนูบ่ได้ให้เสียเงินสักบาท ขอให้แม่ๆว่า เขาไล่ให้หนูแน่จังสิเขาไล่ให้หนูแน่อ่ะพร้อมแล้วอันกดเลขหนึ่งขึ้นมาได้หนุนดาโดดแล้ว <laughs> อีหลีเนาะแม่เนาะคนเฮาซุมือนี่บางคนนะคะ แต่งตัวดี มีนู่นนี่นั่นครบละ แต่ทำโตบ่น่ารักเลย หาลังคนนะ อีหลีนะคะปอจะอธิบายให้แม่ๆเข้าใจ บางคนเล่นเลขบ่ทันได้เป็นอยู่ค่ะ ซื้อเลข5,000ถูกอยู่2,000หาลังคน ใช่ไหม เอาใช่ไหมแม่ บางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆ บางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะหาซื้อลอตเตอรี่ในเด้อหนูได้มาตรงกัน หนูได้มาตรงกันเดี๋ยวเด้อหนูได้มาตรงกันกับเลขสูตรค่ะแม่ หนูก็สิไปหาซื้อตัวมือแรงนี่ล่ะหนูสิไปซื้อนี่จักหน้อยนี่ล่ะหนูสิออกไปในเมือง หนูจะออกไปในเมืองนะคะอยู่ตลาดก็มีอยู่ค่ะแต่มันบ่หลาย หนูอยากได้หลายๆอ่ะกดหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ งวดที่แล้วเจ็บหนักเลยใช่ไหมปอก็เจ็บหนักเหมือนกัน มันตรงกับเลขสูตรอะทุกคน อ๋อ ปากกากะบ่ออก มันตรงกับเลขสูตร โอ้ หนูก็บ่คิดว่ามันสิมาตัวนี้เนาะ แม่นี่หนูปอพูดถึกใจแม่ค่ะ เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ มันตรงกับเลขสูตรเฮาแม่ แม่ เลขลอตเตอรี่เด้อ หนูก็บ่คิดว่ามันสิมาตัวนี้ หนูก็ไปขึ้นไล่ เอาแคปหน้าจอ หนูบอกแล้วสามรอบแล้วเด้นี่ เนี่ยเขาส่งมานะคะ นี่ละ ซื้อไว้แน่ว่าซั่น มันตรงกันกับสูตรของปอที่ได้ ที่ให้ก่อนหน้านี้ แคปแล้วพิมพ์ฮานอยขึ้นมาเด้อ หนูก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้คือกันนะ ถ้ามันตรงกันนะ นะคะ อ่ะ แคปเอา แคปเอาแม่ แคปแล้วพิมพ์ฮานอยขึ้นมา แม่นคือแม่นี่ล่ะน้องปอ เว้าถืกว่าซั่น แม่นบ่จ้า เว้าถืก เลิศ แคปหน้าจอนะ แม่แคปเอาแน่เด้อแม่เด้อ เอาไปเก็งใส่กัน ซื้อเป็นหมื่นถืก 3,000 ว่าซั่น แม่น หาลางคนซื้อเลขบ่เป็น ของปอนี่ถ้าอยากให้เข้าเลขปอก็แล้วกัน อย่าให้เข้าเลขปอก็แล้วกัน แม่นบ่ หนูซื้อ อ๋อ ใช่ไหม 07 ใช่ไหม เออ ก็บ่แน่ 07 บ่แน่ ปอ มันชนสูตรกันแหม มันชนสูตรกันแหม แคปไว้แน่เด้อ ปออยากให้แคป แคปไว้แน่ บัดหาเอามาเก็งใส่กัน พิมพ์ฮานอยขึ้นมานะ เดี๋ยวปอให้แคปฮานอย เดี๋ยวหนูให้แคปฮานอยเลย